สวัสดีครับทุกท่าน ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องเบิดชัยบอนสีนะครับวันนี้มีบอนสีมาแบ่งปันนะครับ ก็อาจจะมีไม่เยอะ แต่ก็มีความสวยงาม ให้ท่านได้เลือกสรรนิดหน่อย <laughs> ไม่ใช่ว่าให้ท่านได้เลือกสรรเยอะนะครับ นิดหน่อยนะครับ เป็นบอนสีที่แบบ แบ่งปันกันไปเลี้ยงนะครับเนาะเอาราคาถูกๆเลยนะครับ วันนี้ โอ้วันนี้ดูครับ ทางเหนือหมอกควันเยอะมากครับ ทุกท่านดู มองไม่เห็นดอยไม่เห็นอะไรเลยนะครับ พระอาทิตย์ก็มองไม่เห็นเลย โอ้หมอกควันเยอะจริง ๆ ครับทุกท่าน ไม่รู้ว่าที่อื่นเป็นยังไงบ้างเนาะแต่ทางเหนือนี่หมอกควันเยอะมากนะครับ อ่ะมาเรามาแบ่งปันบอนสีกันดีกว่า ก็อันนี้มีค่าส่งนะครับเหมา50 บาท แล้วก็ ถ้าเป็นเก็บเงินปลายทางก็อยู่ที่ 70 บาทนะครับ มาเรามาเริ่มกันเลย บันดาลทรัพย์ครับทุกท่าน โอ้อันนี้มี2ต้นเลยนะเนี่ยบันดาลทรัพย์เนาะ บันดาลทรัพย์นะครับมีทั้งหมด6ต้นนะครับบันดาลทรัพย์สวยๆเลยครับนี่ เป็นบอนออกดำๆนะครับโชว์กระดูกนะครับ มีอยู่6ต้นบันดาลทรัพย์ ต้นละ50 บาทนะครับเดี๋ยวผมขึ้นรูปต้นแม่ให้ดูนะครับบันดาลทรัพย์ สวยนะครับ เป็นบอนที่โตมาแล้วก็สวยเหมือนกันนะครับ นี่ครับมีอยู่6ต้น ก็ไซส์ก็เท่าๆกันเลยครับนี่ครับสวยๆเลยบันดาลทรัพย์ ต้นละ50 บาทแล้วกันนะครับ อยากได้ก็ ทักมานะครับเนาะ มีกระถางนี้แหละมี2ต้นนะครับนอกนั้นก็ นี่ครับ1 2 3 4 5 6ต้นนะครับ6ต้นบันดาลทรัพย์ ต้นละ50 บาทแล้วก็มีนพเก้านะครับ นพเก้าด่างสวยเลยนะครับ นพเก้า ต้นละ70 บาทนะครับนพเก้ามีอยู่3ต้นนะครับ นี่ต้นที่1นี่นพเก้าต้นที่2นะครับ นี่ต้นที่2ด่างสวยมากนะครับต้นละ70 บาท แล้วก็นี่ต้นที่3นะครับ นี่ เหลืองเขียวแดงนะครับนี่ใบใหม่ก็ด่างสวยนะครับ นพเก้า70 บาทนะครับ ต้นโตๆเลยนะครับแล้วก็ชินบัญชรมีอยู่3ต้นนะครับ ชินบัญชรต้นละ50 บาทนี่ เริ่มกัดสีมาแล้วนะครับทุกท่านนี่ครับ มีอยู่3ต้น ต้นละ50 บาทนะครับนี่ วันนี้ก็มีประมาณแค่นี้นะครับท่านไหนสนใจก็ ทักเฟซทักไลน์มาได้ตรงนี้เลยนะครับไม่ได้ลงรายละเอียดเยอะนะครับแต่สวยนะครับนพเก้ามี3ต้น บันดาลทรัพย์มี6ต้นนะครับ สนใจก็ทักมาได้นะครับวันนี้มีแบ่งขายเท่านี้แหละนะครับ บอนมันไม่ค่อยเยอะนะครับช่วงนี้ อันที่อยากได้กันก็ยังไม่โตนะครับเอาละครับวันนี้ก็ ลากันไปก่อนนะครับขอให้ทุกท่านมีความสุขกับการเลี้ยงบอนสีนะครับ สวัสดีครับ